หม่ำ จ๊กมกขอร้องบุตรชาย แต่งงานขอเน้นประหยัด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนุ่มที่มากความสามารถ และเป็นที่รู้จักกันอย่างมิก VKL หรือมิกเพทายวงคำเหลา อุตส่าห์พาแฟนสาวที่คบหากันมาเข้าปีที่ สี่ มาเปิดตัวให้แฟนคลับได้รู้จักอย่างเป็นทางการ ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนถึงถามไถ่ไม่ขาดปากเลยว่ามิก VKL จะแต่งงานแล้วหรือ อีกทั้งยังเผยความรู้สึกดีใจที่ฝ่ายหญิงสู้ไปกับตัวเอง ในช่วงที่เจอประเด็นและโควิด จนทำให้ไม่มีงานไม่มีเงิน แถมยังบอกอีกว่ามิกคิดจะแต่งงานกันไว้แล้วด้วย ลูกชายหม่ำคิด plan แต่งงานไว้แล้วถึงขนาดนี้ ล่าสุดหม่ำ จ๊กมกก็ได้ออกมาระบุถึงลูกชายตนเองเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ส่วนตัวว่าที่สะใภ้หม่ำ จ๊กมกคนนี้ก็โอเค แฟนของมิกก็มาที่บ้านบ่อย เจอก็ทักก็คุยกัน ลูกรักใครตนก็ต้องรักด้วย ก็เจอเขามาสองปีแล้ว แต่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ลูกทั้งสองคนก็มีงานมีการกัน จะเจอเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หม่ำอธิบายต่อไปอย่างอารมณ์ดีอีกว่า อันที่จริงลูกไม่ได้มาปรึกษาเรื่องความรักกับตนเอง เพราะผู้ชายด้วยกันมันก็เข้าใจกัน ส่วนใหญ่เขาจะคุยกับแม่มากกว่า ตนกับลูกชายมองตากันก็รู้แล้วว่าโอเคประมาณไหน ตนก็คิดว่าลูกชายโอเคมาก แค่ขอข้าวให้เขากินข้างบนก็โอเคแล้ว เขาทำกับข้าวแล้วก็หอบไปให้กินข้างบน ไม่อยากให้เขาลงมา กลัวเขาร้อนมั้ง ก็แค่รอวันเวลาเท่านั้น กับข้าวกับแกงว่ายังไง เขาทำงานที่บ้านทุกวันน่ะ พาพักพวกมาอัดเพลง จริงๆก็น่าสงสารพวกที่เป็นศิลปินเป็นนักร้องอยู่นะ เด็กเสิร์ฟร้านอาหาร น่าเห็นใจมาก เรายังพอทน ยังมีรายการประจำ มันยัง support เราได้อยู่ ก็ช่วงนี้เขาเองก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว แม่เขาอาจจะยื่นให้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ ตัวเขาก็มีเงิน เขาก็มีติดทำหนังให้กับ Netflix เรื่องหนึ่ง แต่ผมไม่ทราบว่าเรื่องอะไร นี่ก็จะให้เขาร้องเพลงให้เพลงหนึ่ง เป็นเพลงของผม แต่ให้เขาร้องแบบที่อยากจะให้ร้อง ค่อยรอฟัง หม่ำเล่าต่ออีกว่า เมื่อถามถึงประเด็นว่าลูกชายบอกมี plan จะวิวา หม่ำรีบบอกทันทีเลยว่าก็รอวันนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะพูดวันไหน เราคงจะเตรียมของเราไว้แหละ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะคุยกันยังไง แต่เขายังไม่ได้มาคุยกับครอบครัว ลูกใครเราก็รักด้วย พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกได้ ไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้วนิดๆหน่อยๆ แต่จัดที่โรงแรมเหมือนเอ็มไม่เอาแล้วนะ ไม่ถนัด เอาแบบศาลาไหนก็ได้มั้ง ประหยัดด้วย ข้าวหม้อแกงหม้อ หม่ำบอกถึงเหตุผลที่จะขอแค่นี้ว่า เพราะคนมันเยอะ กลัวบริการไม่ทั่วถึง นี่คือปัญหาของเรา คือไม่อยากให้ใครมาตำหนิเรา ซึ่งที่จริงแล้วตนว่าเอาแค่เป็นพิธีการก็พอแล้ว เพราะตนไปเจองานของเอ็มครั้งเดียว ตนก็เข็ดเลย เข็ดมากๆ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เหนื่อยมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com